สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
สุขกายสบายใจ เที่ยวเหนือล่องใต้ ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนครับ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท ไม่ประมาท ให้ปฏิบัติตามมาตรการ 10 รสขมนะคะ
1 ร ไม่ขับรถเร็ว
เพราะจะเบรกไม่ทัน
2 ส ไม่ขับรถย้อนศร
มันอาจจะย้อนไปปะทะกับ 10 ล้อ
ไม่ฝ่าฝืนสัญญาณจราจร
เราจะใจร้อนไปกันทำไมคะ
3 ข ขอให้คาดเข็มขัดนิรภัย
เพราะมันอุ่นใจกว่าจริงๆ นะคะ
ขอให้พกใบขับขี่
ใบแค่นี้พกด้วยนะคะ
ไม่แซงในที่คับขัน
ตำรวจเห็นจะโดนปรับนะคะ
4 ม เมาแล้วไม่ขับ
ยังไงก็ขอให้นอนหลับอยู่ที่บ้าน หรือเรียกคนมารับนะคะ
ขอให้สวมหมวกนิรภัย
ไม่ว่าหัวใครก็ไม่แข็งเท่าพื้นถนน
ขอให้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภัย
กระจกไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟหลัง ตรวจเช็คกันหรือยังคะ
ขับรถให้งดแชทงดโทร
ถ้าไม่ระวังอาจจะเข้าข้างทางได้นะคะ
เดินทางใกล้ไกล ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เราพร้อมบริการช่วยเหลือเคียงข้างคุณค่ะ
ขับรถมีน้ำใจ รักษาวินัยจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ส่งต๊ายปี๋เก่า
ต้อนฮับปี๋ใหม่
ม่วนอกม่วนใจ๋ แอ่วเหนือล่องใต้ ขับขี่ปลอดภัยเน่อครับ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท บ่ประมาท หื้อปฏิบัติต๋ามมาตรก๋าน 10 รสขมนะเจ้า
1 ร บ่ดีขับรถโวย
มันจะเบรกบ่ตัน
2 ส บ่ดีขับรถย้อนศร
มันจ้างย้อนไปปะกับ 10 ล้อ
บ่ดีฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
เฮาจะใจ๋ฮ้อนไปเยียะหยังเจ้า
3 ข ขอหื้อคาดเข็มขัดนิรภัย
มันตึงอุ่นใจ๋แต๊ๆ นะเจ้า
ขอหื้อพกใบขับขี่
อันตะเอี้ยะพกเหียนะเจ้า
บ่ดีแซงในตี้คับขัน
ตำรวจเปิ้นหันจะปรับเน่อ
4 ม เมาแล้วบ่ดีขับ
จะใดก็หื้อหลับอยู่ตี้บ้าน หรือฮ้องคนมาฮับเต๊อะเจ้า
ขอหื้อสวมหมวกนิรภัย
บ่ว่าหัวใผก็บ่แข็งเต้าปื๊นถนน
ขอหื้อขับมอเตอร์ไซค์ตี้ปลอดภัย
กระจกไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟหลัง เช็คกั๋นหรือยังเจ้า
ขับรถขอหื้องดแชทงดโทรเน่อ
ถ้าเผลอจะเข้าประโคนนะเจ้า
เดินทางใก้ไก๋ ขอหื้อปลอดภัยกั๋นกู้คนเน่อครับ
ในช่วงเทศกาลนี้ สำหรับท่านที่เดินทางในจังหวัดเจียงใหม่ สามารถติดตามข้อมูล แจ้งปัญหา และข้อเสนอแนะ ได้ตี้แฟนเพจกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเจียงใหม่ อย่าลืมกดถูกใจ๋ และกดติดตามเพจเฮาตวยนะเจ้า
และแหมนึ่งช่องทาง ผ่าน LINE Official @trafficcm ส่งข้อมูล ปัญหาก๋านจราจร ข้อเสนอแนะ สามารถแชทมาได้เน่อครับ
และเทศกาลส่งท้ายปี๋เก่าต้อนฮับปี๋ใหม่ ขออวยพรหื้อทุกท่านเดินทางปลอดภัย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ เฮาพร้อมบริการจ้วยเหลือเคียงข้างคุณเจ้า
ขับรถมีน้ำใจ๋ ฮักษาวินัยจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเจียงใหม่เน่อครับ